สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนจ้ามาทานส้มตำด้วยกันจ้ามาเนี่ย ตำซั่วตำส้มตำกับขนมจีน เดี๋ยวน้อยก็จะ ซั่วไปเลยตอนเนี้ย ปนกันเลย ทานกับไข่ต้มแล้วก็ผักนะคะวันนี้ ส้มตำขนมจีน คนเลย อืม มาใครหิวก็มาเลยจ้า มาเลยจ้าใครหิวมาเลย เอาคนก่อน จะได้ทานอร่อย อยากทานตำซั่วก็ยังไม่ได้ซั่วเลยมาซั่วทีหลัง อืมอืมอืม นี่ได้แล้วจ้า ซั่วนอกพื้นที่ <laughs> ไม่ได้ซั่วในครก ไหมเห็นไหมมา อืม อนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้พอมารุม มะรุมทานได้นะคะ ทานกับ ขนมจีน ผักอะไรก็ทานได้ไปเถอะ อืม อืม อร่อย อร่อยมากๆจ้า อืม อืม มาจ้าเพื่อนๆมาทานด้วยกัน ไม่เป็นคนทานผักเก่งนะ ผักทานได้ทุกอย่างนะ แต่ผักบุ้งเนี้ยตรงยอดเนี่ยจะไม่ทานนะ เด็ดออกมันมีพยาธิ เขาบอกมันมีพยาธิ มาจ้ะ อืม อืม ผักบุ้ง มะระ ก็มะรุม แล้วก็โอ้ผักกระถิน เดิมเดิมกินผักกระถิน เอาบุ้งกระถินพร้อมกันเลย ค่ะ มาจ้ามา ทำด้วยกันจ้า ถิ่นนะคะ กระถินที่ปลูกเองนะคะหลังบ้าน กระถินริมรั้ว ปลูกไว้ข้างรั้ว ต้องทานมือ จะอร่อย ส้มตำเนี่ย ถั่วฝักยาว ปลูกเอง อืม อืมอืมไข่ต้ม ไข่ต้มไข่ต้ม อืม กระถินกระถิน ชอบกิน ทานเป็นฝักกระถิน ผักมันอร่อยกว่ายอดอีก ยังไม่มี ยังไม่ออก ฝัก อืม มียอดมะระค่ะคุณ มะระมะระขี้นก พระขี้นก อืม พริก อืม ลูกโดด เผ็ดไป มีอยู่นะเนี่ย ขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ตั้งแต่แรกจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะบ๊ายบาย เป็นอันว่าน้อยเดี๋ยวทานต่อนะคะ เพราะว่าคลิปยาวแล้ว บ๊ายบาย